คนทำกินสวัสดีครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมมี ตัวผลิตภัณฑ์นะครับของทางเต็งหนึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำไซรัปกินต่างๆนะครับแล้วก็เฉาก๊วยของเต็งหนึ่งนะครับผมถ้าพูดถึงแบรนด์เต็งหนึ่งแน่นอนเราต้องนึกถึงตัวเฉาก๊วยนะครับผมซึ่งเป็น สินค้าหลักหรือว่าเป็น product หลักของเขานะครับรวมถึงเฉาก๊วยก็ต้องมีน้ำเชื่อมนะครับน้ำเชื่อมก็จะเป็นตัวน้ำเชื่อมกินต่างๆนะครับผมวันนี้ทางบริษัทสยามดิสเซิร์ชจำกัดนะครับผมผู้ผลิตและจำหน่าย น้ำเชื่อม แล้วก็เฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะครับผมได้ส่งตัวผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทนะครับเป็นน้ำเชื่อมเต็งหนึ่งแล้วก็ตัวเฉาก๊วยเต็งหนึ่งมาให้ผมได้ลองชิมนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาแบ่งปันนะครับแล้วก็มาสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม น้ำไซรัปที่เขาส่งมาให้นะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว กาแฟนะครับผมไซรัปกลิ่นกาแฟ กลิ่นวานิลานะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น brown sugar หรือว่า กลิ่นแบบดั้งเดิมนะครับผม อันนี้เป็นชาอัสสัมนะฮะ ชาอัสสัมนะครับผมชาอัสสัม มีคาราเมลนะครับผม ตัวผึ้งมะนาวนะครับเมลอนตัวนี้นะครับเมลอนมิ้นท์นะครับสุดท้ายเลยก็จะเป็นกลิ่นอัญชันมะลินะครับ ก็นี้นะครับผมก็จะเอาตัวไซรัปแล้วก็เฉาก๊วยของทางเต็งหนึ่งนะครับ มา create เมนูนะครับที่ ให้ใช้กับกาแฟสดหรือว่าร้านกาแฟสดนะครับผมก็จะใช้ตัว ไซรัป ตัว brown sugar ตัวนี้นะครับเป็นแบบดั้งเดิมนี่นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ แล้วก็พร้อมกับเฉาก๊วยของเต็งหนึ่งนะครับมาทำเมนูเฉาก๊วยมัคคิอาโต้กันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับเมนูนี้นะฮะอย่างที่บอกนะครับผมจะใช้ตัวไซรัปของเต็งหนึ่งแบบ original หรือว่า brown sugar นะครับผมแล้วก็ จะใช้ตัว เฉาก๊วยเต็งหนึ่ง สูตรแบบดั้งเดิมนะครับตัวนี้จะไม่มีน้ำเชื่อมด้านในนะครับผมอันนี้ ก็จะเป็นแพ็กเกจของทางเต็งหนึ่งนะครับที่ส่งมาผมก็แกะละ เอามาใส่รอไว้ในถ้วยนี้นะครับ ส่วนแก้วนะครับวันนี้ผมใช้เป็นแก้วแคปซูลนะครับแล้วก็เป็นฝาโดมนะฮะแต่ว่าผมตัดตัวฝานี้ออกนะครับเพื่อเวลาเราจะ ทานเฉาก๊วยเนี่ยจะได้มีพื้นที่ในการตักเฉาก๊วยได้สะดวกมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นขนาด 18 ออนซ์นะครับผม ลำดับแรกนะครับผมจะใช้น้ำไซรัปตัว brown sugar นะฮะ ประมาณ 1 ออนซ์นะครับผม แล้วแต่ความชอบนะครับผมจะไปลองไว้ที่ก้นแก้วก่อนเนาะก็เป็นตามสไตล์ การทำมัคคิอาโต้ของผมนะครับ จะลองไว้ที่ก้นแก้วก่อน นะฮะประมาณนี้นะครับ เติมน้ำแข็งลงไปประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะเติมนมสดลงไปเติมตามลงไปเลย อันนี้นมสดผมจะไม่ได้ตวงนะครับก็คือจะใช้เป็นการ เทลงไปตามระดับของแก้วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะไปกลั่นน้ำเอสเปรสโซ่ครับอันนี้ผมจะพักไว้ก่อนนะครับ ตัวกาแฟที่ผมต้องการวันนี้ก็คือ 30-40 ml นะครับก็จะใช้ตัวด้ามชงแบบ single shot นะครับ ประมาณ ใช้น้ำกาแฟประมาณ 3-40 ml เนาะ โอเคครับตอนนี้ผมได้น้ำกาแฟตามต้องการแล้วนะครับแล้วก็เทใส่ตัวแก้วที่มันมีปากจะงอยตัวนี้เวลาเทลงไปมันจะได้เทง่ายนะครับ ต่อไปผมก็จะ เทตัวกาแฟดำนะฮะหรือน้ำเอสเปรสโซ่นะครับลงไปบนนมสดนะครับ แล้วก็เติมตัวเนื้อเฉาก๊วยลงไปครับ ขั้นตอนนี้ก็ตามใจชอบเลยนะครับเนื้อเฉาก๊วย ถ้าเกิดทำขายก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของต้นทุนด้วยนะครับ ว่าเราจะใส่ไปมากน้อยแค่ไหน เฉาก๊วยของเต็งหนึ่งนี่ไม่ต้องห่วงครับมันจะมีความเหนียวนุ่มนะครับ ผมจะใช้ไซรัปประมาณสัก 20 ml นะครับ ไซรัปตัวเดิมนะฮะ brown sugar นี่นะครับ เทตามลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนมข้นจืดที่เขาใส่กันผมจะไม่ใส่นะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ให้กลิ่นของกาแฟได้อย่างเต็มที่นะครับโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนู เฉาก๊วยมัคคิอาโต้นะครับในแบบและสไตล์ของคนทำกินประมาณนี้เนาะเป็นการปรับใช้เมนูที่ผมมีอยู่ในร้านนะครับแล้วก็ ใช้วัตถุดิบของทางเต็งหนึ่งนะก็คือเฉาก๊วยแล้วก็ไซรัป ของเต็งหนึ่งนะครับผมเพื่อ create เมนูนี้นะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูเฉาก๊วยมัคคิอาโต้นะครับผมในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับผมก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทสยามรีเสิร์ชจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายนะครับน้ำเชื่อมแล้วก็เฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะครับที่ส่งผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาให้ผมได้ลองชิมแล้วก็ลองทำเมนูใหม่ๆในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผม เอาไว้มีเมนูใหม่ๆ create ยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งต่อไปในวิดีโอต่อไปเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ